เอ้ยบนเครื่อง
ลำที่สามเป็นโบอิ้งเจ็ดสี่เจ็ดเปิดให้ชมอย่างเดียวครับ
อันนี้ใช่ไหมเจ็ดสี่เจ็ดฟรีเอ้ยกี่บาทละ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทมีอะไรบ้าง มีพิพิธภัณฑ์
เป็นห้อง นักบินอยู่ชั้นบน วี วี ไอ พี จุผู้โดยสารมากกว่าหกร้อยท่าน
โอ้โห
แถมให้ชม War Museum รวบรวมอุปกรณ์สงครามมากกว่าสองรายการนะครับตรงด้านนี้อย่างเดียวนะครับ
แล้วกาแฟมีกี่กี่ลำ
คาเฟ่มีสองลำครับและที่ศูนย์อาหารมีกาแฟครับสามจุด ลำที่สี่ลำแดงโบอิ้งเจ็ดสามเจ็ดเปิดให้ชมอย่างเดียวนะครับท่านละสามสิบบาทโบอิ้งเจ็ดสี่เจ็ดท่านละห้าสิบบาทเปิดให้ชมพร้อมพิพิธภัณฑ์อุปกรณ์สงครามนะครับ
โอเคครับ ครับ ลำนี้เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ ขึ้น ห้าสิบบาท คนละร้อยบาทห้าสิบบาทชาวต่างชาติแล้วสามสิบบาท ขึ้นไปชมอันนี้มีกาแฟสองลำครับ สั่งข้างล่างซื้อตัวข้างล่างแล้วไปเอากาแฟข้างบนโอ้เท่มากอยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเดี๋ยวไปดูกันครับ พาหลานขึ้นเครื่องบินครับ พาหลานขึ้นเครื่องบินไปดูพิพิธภัณฑ์ก่อนครับก่อนจะกินกาแฟครับ ไปกินไปดูพิพิธภัณฑ์ก่อนครับค่อยไปกินกาแฟ เข้าไปดมชมเครื่องบินค่าเข้าห้าสิบบาท อ๋อ สุขภัณฑ์ ห้องน้ำ เครื่องบินเก่านะครับ อืม เครื่องเก่ามา ทำให้ชมให้เด็กได้มาดู ไปดูห้องกัปตันกันครับ เอ็นด้านด้านท้ายป่ะเนี่ย อ๋อนี่ห้อง วี ไอ พี ครับ ในห้องนะ First Class ครับ นักบินห้องนักบินปิดไปครับจำลองชั้น First Class ครับเป็นที่นอนครับไปดูห้องข้างหลังครับห้องนักบินอยู่ข้างบนครับเดี๋ยวไปดูข้างบนครับ เข้าใจผิด อันนี้ก็ขึ้นมาครับ นี่ น่าจะเป็น First Class อ๋อในห้อง First Class เมื่อกี้ห้องนอน เมื่อกี้ห้องเก็บของใช่ใช่ อันนี้ก็เป็นห้อง น่าจะเป็นห้องเอ่อ ชั้นสอง ห้องแบบ ห้องดีเนาะ มันเป็นห้องนึกใจผิด เมื่อกี้ห้องเก็บสินค้าเนาะพวกกระโปรงกระเป๋า
น่าจะเป็นห้อง
อ่าเครื่องบินของจริงครับเนี่ย มือหนึ่งกับมือสองโอเคครับ ข้างล่างมองข้างล่างนู้นจะเห็นเครื่องบินข้างล่าง หลายลำครับ โอเคครับ โอ้ผมเคยเห็นครับ ของแท้ครับ
หนูอยากหนูอยากหนูอยากลงไปแล้ว
ครับ
ไปดูก่อนนะ
ห้องบินนะครับ ลานทัวร์ครับ อ่าไปดู ห้องอะไรกันไม่รู้อยู่ข้างหลังนักบิน ลงจากห้องนักบินมานี่ครับ อันนี้ห้องเก็บของบริเวณนี้ก็เป็นที่เก็บกระเป๋านะ แล้วก็เป็นอีกชั้นหนึ่ง ก็มันต่างจากเครื่องบินอัน ก่อนนะครับในพิพิธภัณฑ์นะครับนี่ปีกเครื่องบิน อันนี้ห้องความจริงมันเต็มเลยนะครับเขาออก มันจะมีที่เก็บกระเป๋าอีกชั้นนึงนะ นี่ ดูเลยนะครับ ห้องน้ำ ห้องส้วมครับ ออกมาเรามาดูพิพิธภัณฑ์ด้านหลัง อ๋อ ซาก เก่าครับ นี่ซากปรักหักพังของ เครื่องบินเก่า ครับ
Then I went and got a bloody, and everything was okay. And then I went and got a um, bone density test.
I don't know.